สวัสดีครับ ผม iamSK นะครับ ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหรืออาจจะสัก 1-2 สัปดาห์นะครับ มีข่าวลือข่าวเล่าว่ากันบนโลกโซเชียลว่า เดี๋ยวนี้ พวก call center ที่โทรมาหลอก พวกเรานะครับ เริ่มเปลี่ยนมุกใหม่ เริ่มใช้มุกใหม่แล้ว โดยการใช้ TeamViewer ในการเข้ามาควบคุม Smartphone นะครับ อย่างนี้อย่างกรณีของ iPhone แล้วสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่น เปิด SMS ส่ง SMS หรือเข้าโทรศัพท์ เข้าแอปทางการธนาคารของเราได้เลย ด้วยการใช้ TeamViewer อย่างที่เห็นหน้าจอนี้นะครับ รีโมทไปที่ iPhone หรือ Android Phone แล้วสามารถควบคุมได้ทั้งหมด เราเอาเงินเราขโมยเงินเราจากธนาคารเราจากแอปของเราได้ ทำได้จริงเหรอครับ เราอย่าได้หลงเชื่อแบบนั้นเร็วเกินไปหรือเปล่า ผมนะฮะของคนที่ทำงานด้าน IT เป็น IT Professional ใช้ TeamViewer อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอพิสูจน์ให้เห็นว่า เฮ้ย มันทำได้จริงๆเหรอวะ คุณลองดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วว่ามันจริงหรือเปล่า ตอนนี้บนTeamViewer บน iPhone ผมเปิดไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็มีรหัสของ ID ของเครื่องผมเองรออยู่แล้วเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่จะ รีโมทเข้ามามาควบคุมเครื่องเราได้ สมมติว่านี่คือเหยื่อ ผมเป็นเหยื่อของ กลุ่ม Call Center ก็แน่นอนครับ บนหน้าจอเครื่องคอมผมก็มีเลขนี้ไว้แล้วเหมือนกัน ผม กด Enter เลยนะครับ เพื่อจะควบคุมเครื่อง iPhone ของผม ผ่านทางTeamViewer นะครับแป๊บหนึ่ง มันว่า connect ไม่ได้ ผมกด allow ผมรีโมทไปแล้วผมขอวางโทรศัพท์นี่นะครับไอ้วางตัวเครื่องนิดนึง มันก็ให้กด allow เพื่อ remote access ผมก็กด allow เพื่อจะให้เครื่องคอม สามารถจะควบคุม iPhone ผมได้ สังเกตนะครับว่าตอนนี้บนหน้าจอเครื่องคอมเริ่มบอกแล้วว่าให้ผู้ใช้ iPhone ทำอะไรก็คือบอกให้กด start broadcast ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดดูเพิ่ม start broadcast ปั๊บก็จะบอกว่าให้กด start broadcast อีกรอบหนึ่ง ตึ้ง พอกดเริ่ม start broadcast ปั๊บ ก็จะเห็นว่าบนหน้าจอของเครื่องคอม ก็เริ่มเห็นเครื่อง iPhone ผมแล้ว ครับเป็นหน้าจอเหมือนกัน ถ้าผมกด swipe ตรงนี้ บนหน้าจอเครื่องคอมก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ถ้า swipe อีกทีหนึ่งก็จะออกมาบนหน้าจอหลัก การควบคุมตอนนี้ผมมีสิทธิ์ควบคุมทุกอย่างได้อยู่แล้วเพราะมันคือ iPhone ผม นะครับ แต่สิ่งที่เราได้ยินมาว่า เฮ้ย พอ พอไอ้ call center มันเข้ามาแล้ว มันควบคุมเครื่อง iPhone เราได้ด้วย มันจริงหรือเปล่าครับ ผมลองเอาเมาส์เลื่อนบนหน้าจอ แล้วพยายามกดไอคอนอะไรต่างๆ ด้วยการใช้เมาส์ สังเกตนะครับว่าทำไม่ได้นะครับ เปิดเมลก็ไม่ได้ เปิดอะไรก็ไม่ได้ เปิด Spotify ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันผม ถ้าผม swipe อะไรก็ตามบน iPhone นะครับ ผมแตะหน้าจอบน iPhone มันก็ควบคุมเครื่อง iPhone ผมได้ตามปกตินะครับ นี่เป็นการบอกทำวิดีโอให้เห็นว่าสิ่งที่เราได้ยินมา แล้วสำนักข่าวต่างๆ ก็ไปหลงเชื่อกับคนที่โพสต์เรื่องนี้แบบไม่รู้จริงและทำไม่ได้จริง เราโพสต์กันเป็นเรื่องราวใหญ่โตทำให้สำนักข่าวต่างๆเอาไปเล่นกันจนหลงเชื่อกันไปหมดว่ามันคือจริง แต่ถ้าการควบคุมแบบนี้แล้ว ก็เป็นไปได้ว่าที่ Call Center จะหลอกให้ผู้ใช้ทำตามนู่นนี่นั่น กดนู่นกดนี่กดนั่นลองกด Spotify ซิเขาก็จะเห็น Spotify ของเราอะไรอย่างนี้ อันนั้นคือเป็นไปได้ ตรงนั้นเป็นอยู่ มันเป็นสิ่งที่ผู้เป็นเหยื่อนะครับ จะต้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ว่าเขาให้เรากดอะไรแล้วเราอย่าไปหลงเชื่อให้เราทำตามกดเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ ก็คืออย่าได้ไปหลงเชื่อว่าเขาให้เราทำอะไร ทางที่ที่สุดก็คือเมื่อมีคนขอทำ TeamViewer มาที่เครื่องคอมของเราหรือที่มือถือเรา เชื่อได้เลยว่าถ้าคุณไปรู้จักเขา นั่นคือหลอก 100% ครับ โอเคนะครับ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2565 ที่ผมถ่ายวิดีโอนี้อยู่นะครับ เป็นการบอกว่าสิ่งที่เราเห็นจากการโพสต์แชร์กันบนโซเชียลมีเดียหรือสำนักข่าวต่างๆเอาไปเล่นกัน นั้นไม่จริงเลยนะครับ ผม iamSK ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ